สวัสดีค่ะ GG World นะคะ กลับมาใน part ที่สองของหนังสือ The One Thing ได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียวค่ะ คลิปนี้นะคะจี้จะมาพูดถึงการสร้างนิสัยนะคะ สู่ความสำเร็จผ่านการตั้งหนึ่งคำถามกับตัวเองค่ะ โดยจี้นะคะจะแบ่งออกเป็นสามส่วน ความสำคัญของการตั้งคำถามนะคะ การสร้างนิสัยการตั้งคำถามสำคัญ และวิธีการหาคำตอบที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แกรี่นะคะเริ่ม part นี้ด้วยการบอกว่าหลายคนเนี่ยมองว่าทางเดียวที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยเราต้องผลักดันตัวเองให้ถึงขีดสุดความสามารถ เราต้องทำงานหนักกว่าใครนะคะ ต้องอดทนอดกลั้นทำงานบากบั่น ต้องเป็นคนที่มีวินัยที่สุด ต้องคอยคิดวางแผนวิเคราะห์การงานและชีวิตเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแกรี่บอกว่าจากประสบการณ์ของแกเนี่ยเราสามารถประสบความสำเร็จด้วยวิธีนี้ แต่ว่ามันเป็นชีวิตที่ตึงเครียดเกินไปหรือเปล่านะคะแล้วแกรี่เนี่ยก็มาค้นพบนะคะ ซึ่งก็คือเหตุผลที่แกเขียนหนังสือเล่มนี้ว่ากุญแจสู่ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราทำสิ่งต่างๆได้มากขนาดไหนนะคะ แต่อยู่ที่ว่าเราทำเรื่องไม่กี่อย่างในชีวิตเนี่ยได้ดีแค่ไหนต่างหาก ทีนี้นะคะเราจะมาเริ่มพูดถึงความสำคัญนะคะของการตั้งคำถาม ซึ่งแกรี่เรียกคำถามนี้ว่า the focusing question นะคะ หรือคำถามสำคัญ โดยแกรี่เนี่ยได้ยกคำคมจากนักเขียนชาวอเมริกันที่โด่งดังเนี่ยมาร์ค ทเวนนะคะมาว่าเคล็ดลับของการก้าวหน้าคือการเริ่มต้นค่ะ เคล็ดลับของการเริ่มต้นคือการแบ่งงานที่สลับซับซ้อนให้เป็นงานย่อยๆที่เราจัดการได้แล้วเริ่มทำจากสิ่งแรก ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรควรเป็นสิ่งแรก แกรี่เนี่ยบอกว่าอยากจะให้เข้าใจก่อนนะคะว่าชีวิตคือคำถาม ทำไมต้องโฟกัสที่คำถามใช่ไหมคะ เพราะคุณภาพของคำตอบเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามค่ะ ถ้าเราถามคำถามที่ผิด คำตอบแน่นอนค่ะก็ผิด ถ้าเราถามคำถามที่ถูก คำตอบก็จะถูก และถ้าเราถามคำถามที่ยิ่งใหญ่ คำตอบอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เลย ดังนั้นเนี่ยคำถามที่เราถามกับตัวเองเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดคำตอบนะคะ และคำตอบนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางชีวิตของเรานั่นเองค่ะ แล้วเราจะหาคำตอบที่ถูกต้องได้ยังไง ถ้าเราอยากได้ชีวิตที่ไม่ธรรมดา เราต้องตั้งคำถามที่ไม่ธรรมดานะคะ และนั่นนะคะก็คือการที่เราตั้งคำถามสำคัญว่าอะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ซึ่งจะทำให้สิ่งอื่นๆกลายเป็นเรื่องง่าย หรือ ไม่จำเป็นต้องทำเลยคำถามนี้นะคะจะนำเราไปสู่สิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดนะคะก็คือจะเป็นตัวที่กำหนดโดมิโนตัวแรกของเรา โดยคำถามสำคัญนี้นะคะจะแบ่งสเกลออกเป็นอยู่สองสเกล สเกลแรกนะคะคือภาพรวมว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด What is my one thing นะคะคือการที่เราคิดว่าเราอยากให้ชีวิตของเราเนี่ยไปในทิศทางไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านสุขภาพนะคะรวมถึงด้านต่างๆที่สำคัญกับเราเนี่ยเป้าหมายหลักเป้าหมายใหญ่ของเราคืออะไร ส่วนสเกลที่สองเนี่ยคือคำถามเจาะลึกนะคะว่าอะไรคือสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดตอนนี้ What is my one thing right now นะคะสิ่งที่เราทำตอนนี้จะนำเราไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่เราวางไว้นะคะซึ่งก็คือการที่เราใช้คำถามนะคะ The one thing หรือคำถามสำคัญเนี่ยตั้งแต่เราตื่นนอนนะคะมันจะช่วยให้เราเนี่ยโฟกัสถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำในตอนนี้และในแต่ละวันนั่นเองค่ะเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะเรามาดู anatomy หรือโครงสร้างของคำถาม The one thing กันค่ะส่วนแรกนะคะอะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้อะไรคือสิ่งเดียวนะคะหมายความว่าเราต้องโฟกัสอยู่กับแค่หนึ่งสิ่ง เราต้องเลือกมาว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจากตัวเลือกหรือสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตที่เราอาจจะอยากทำหรือต้องทำนะคะแปลว่าเราเนี่ยจะต้องจริงจังแล้วก็ตั้งใจนะคะเลือกสิ่งสำคัญเนี่ยอย่างระมัดระวัง ที่ฉันทำได้นะคะเน้นถึงการกระทำว่าเป็นสิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราควรทำหรือสิ่งที่เราอาจจะทำนะคะแต่ เป็นสิ่งที่ทำได้ส่วนที่สองนะคะซึ่งจะทำให้หมายความว่าสิ่งที่ทำนะคะเราทำด้วยจุดประสงค์ไม่ใช่แค่ทำอะไรก็ได้แต่เราเจาะลึกลงไปว่าเมื่อทำสิ่งนี้แล้วจะมีสิ่งอื่นเกิดขึ้นตามมาส่วนที่สามนะคะสิ่งอื่นๆกลายเป็นเรื่องง่ายหรือไม่จำเป็นต้องทำเลยส่วนนี้นะคะคือจุดที่เราโฟกัสว่าอะไรที่เราทำแล้วจะเพิ่มขีดความสามารถเพิ่มแรงขับเคลื่อนให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดถ้าเราทำสิ่งนี้แล้วสิ่งอื่นๆที่เราอาจจะต้องทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายเนี่ยอาจจะไม่ต้องทำเลยหรืออาจจะทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายคนเนี่ยจะยึดติดและไม่เข้าใจว่ามีหลายสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องทำนะคะถ้าเพียงแต่เราเนี่ยเริ่มจากการทำสิ่งที่ถูกต้องค่ะเรามาพูดถึง part ที่สองนะคะนิสัยสู่ความสำเร็จแน่นอนค่ะทุกคนรู้ว่านิสัยเนี่ยแก้ยากแล้วก็ไม่ง่ายด้วยที่จะสร้างแต่ว่าทุกคนมีตัวเลือกค่ะว่า เราจะอยู่กับนิสัยเดิมๆของเรา หรือเราอยากจะสร้างนิสัยที่จะช่วยให้เราเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการได้นะคะ โดยสำหรับนักเขียนแกรี่เนี่ย แกบอกว่าคำถามสำคัญหรือ the focusing question เนี่ยเป็นนิสัยพื้นฐานนะคะ ที่นำแกไปสู่ความสำเร็จ และแกก็เชื่อว่าคำถามสำคัญเนี่ยควรจะเป็นนิสัยพื้นฐานสำหรับคนที่ต้องการไปสู่ความสำเร็จค่ะ ให้ใช้คำถามสำคัญนี้นะคะ กับสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา เราไม่จำเป็นต้องตั้งคำถามสำคัญนี้กับทุกดีเทลย่อยในชีวิตของเรานะคะ แกรี่เนี่ยใช้คำถามสำคัญนะคะ หนึ่งนะคะสำหรับชีวิตด้านจิตวิญญาณนะคะ หรือพวกศาสนา พวกคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ความดีต่างๆที่เราอยากจะทำ สองนะคะสำหรับด้านสุขภาพทั้งทางด้านจิตใจ แล้วก็ทางด้าน physical ร่างกายของเรานะคะ สามนะคะสำหรับชีวิตส่วนตัวพวกทักษะต่างๆที่เราอยากจะพัฒนา ส่วนที่สี่นะคะสำหรับความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัว ความสัมพันธ์กับแฟน สามีภรรยา ลูกนะคะ หรือเพื่อนที่ทำงาน ทุกความสัมพันธ์ที่สำคัญกับเรานะคะ ห้านะคะสำหรับหน้าที่การงาน พวกเป้าหมาย ทักษะ skill ต่างๆ รวมถึงสิ่งที่จะต้องทำเพื่อให้เราเนี่ยก้าวหน้าหรือเติบโตในชีวิตการทำงานนะคะ ส่วนที่หกนะคะสำหรับธุรกิจ ถ้าใครทำธุรกิจอาจจะตั้งคำถามเกี่ยวกับการเพิ่มกำไรนะคะ เพิ่มประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับ พัฒนาสินค้าต่างๆพวกนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เจ็ดนะคะสำหรับการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บออม หรือว่าการลงทุน การเพิ่มรายได้ หรือแม้แต่การที่เราจะปลดหนี้บัตรเครดิตนะคะ เจ็ดส่วนนี้เป็นเจ็ดส่วนหลักที่แกรี่เนี่ยยกตัวอย่างว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ และก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถใช้คำถามสำคัญนะคะ ในการตั้งคำถามและวางเป้าหมายให้กับสิ่งที่เราต้องการได้ สำหรับใครที่อยากจะลองเริ่มเนี่ยให้ลองเริ่มจากการตั้งคำถามสำคัญกับปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ อาจจะเป็นด้านการงาน หรืออาจจะเป็นด้านครอบครัวนะคะ หรืออาจจะเป็นนิสัยบางอย่างที่เราอยากจะแก้ไขนะ ที่เราคิดแล้วว่าถ้าเราไม่มีนิสัยนี้เนี่ยสิ่งต่างๆ หรือสิ่งอื่นในชีวิตของเราเนี่ยจะดีขึ้นได้ด้วยนะคะเวลาที่เราตั้งคำถามนะคะ ก็คือให้ตั้งคำถามพร้อมกับกำหนดระยะเวลานะคะ แล้วก็ต้องตั้งเงื่อนไขว่าคำตอบที่ได้เนี่ยต้องทำให้สิ่งอื่นๆนะคะ กลายเป็นเรื่องง่าย หรือไม่จำเป็นต้องทำเลย ทีนี้เนี่ยเราพูดแล้วว่าเราสามารถใช้คำถามสำคัญเนี่ยได้กับทุกด้านของชีวิตนะคะ เราจะทำยังไงให้เรามีนิสัยการตั้งคำถามสำคัญนะคะ แกรี่เนี่ยแนะนำว่าการที่เราอยากจะให้ The one thing หรือสิ่งเดียวนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้าใจแนวคิดของสิ่งเดียวก่อน แล้วมีความมั่นใจ มีความเชื่อว่าหลักสิ่งเดียวเนี้ยสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตเราได้ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจและไม่เชื่อเนี่ยเราจะไม่เริ่มลงมือทำขั้นตอนที่สองนะคะคือการใช้มันเริ่มแต่ละวันด้วยการตั้งคำถามสำคัญถ้าเราเริ่มแต่ละวันด้วยการตั้งคำถามสำคัญเนี่ยเหมือนกับการที่เราเซตไว้แล้วนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำไม่ว่าจะกับงานหรือไม่ว่าจะกับชีวิตส่วนตัวมันทำให้ประสิทธิภาพของงานของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็จะช่วยเพิ่มคุณภาพของชีวิตส่วนตัวของเราด้วยค่ะขั้นตอนที่สามนะคะคือการฝึกให้เป็นนิสัยหมั่นตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งเดียวถ้าเราสามารถทำให้คำถามสำคัญเนี่ยกลายเป็นนิสัยของเราได้เนี่ยแกบอกว่าเราจะสามารถใช้พลังของมันเนี่ยได้อย่างเต็มที่และก็มีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งจี้บอกไปในคลิปก่อนนะคะว่าการที่เราจะสร้างนิสัยบางอย่างเนี่ยจากการวิจัยเนี่ยใช้เวลา หกสิบหก วันแต่ไม่ว่ามันจะใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์หรือว่าอาจจะใช้เวลาหลายเดือนนะคะให้ยึดมั่นนะคะจนกว่ามันจะกลายเป็นนิสัยนะคะแล้วก็กิจวัตรของเรานั่นเองขั้นตอนต่อไปนะคะคือการเตือนความจำค่ะหาวิธีเตือนตัวเองนะคะให้ตั้งคำถามสำคัญบ่อยๆอาจจะเขียนโน้ตหรือติดป้ายที่โต๊ะทำงานหรือตั้งภาพพักหน้าจอนะคะตั้งการแจ้งเตือนแล้วก็อาจจะเขียนโค้ดหรือว่าคำคมนะคะที่ช่วยเตือนให้เราเนี่ยคิดถึง The one thing หรือว่าสิ่งเดียวนะคะเช่นจนกว่าสิ่งเดียวของฉันจะเสร็จทุกอย่างคือสิ่งรบกวนหรือสิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียวจะทำให้เราได้ผลลัพธ์อันน่าทึ่งขั้นตอนสุดท้ายนะคะแกรี่แนะนำว่าให้หาแนวร่วมค่ะการวิจัยเนี่ยบอกว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อเรามากนะคะ การที่เราแชร์สิ่งเดียวการที่เราแชร์เป้าหมายของเราเนี่ยให้กับคนรอบข้างไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานครอบครัวนะคะแล้วให้เขาเนี่ยมีส่วนในสิ่งเดียวของเราเนี่ยจะช่วยผลักดันเรารวมถึงเราเนี่ยจะมี support ให้เราเนี่ยทำสิ่งที่เราต้องการนะคะแล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นด้วย part ที่สามนะคะหลังจากที่พูดถึงความสำคัญแล้วก็การสร้างนิสัยตั้งคำถามแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงการหาคำตอบวิธีที่เราจะหาคำตอบที่ดีได้นะคะมีแค่สองขั้นตอนง่ายๆก็คือตั้งคำถามและก็หาคำตอบค่ะ โดยนะคะการที่เราจะตั้งคำถามที่ยอดเยี่ยมเนี่ยให้คิดถึงสององค์ประกอบค่ะคือตั้งคำถามให้ใหญ่และเจาะจงให้เราเนี่ยคิดการใหญ่นะคะแล้วก็เจาะจงว่าเป้าหมายนี้เราต้องการที่จะทำให้มันเสร็จเนี่ยภายในอาทิตย์นี้ภายในเดือนนี้ภายในปีนี้หรือภายในระยะเวลาเท่าไหร่กำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนค่ะตัวอย่างของการตั้งคำถามที่ดีนะคะเช่นอะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้เพื่อเพิ่มยอดขายเป็นสองเท่าภายในหกเดือนเราลองมาดูแมทริกคำถามนะสามารถแบ่ง ออกได้เป็นสี่ส่วนค่ะเริ่มจากส่วนที่สี่นะคะถ้าเซลล์ตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้เพื่อเพิ่มยอดขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีแบบที่สี่นี้คือมีความเจาะจงแต่เป้าหมายเนี่ยเล็กคือแค่ต้องการเพิ่มยอดขายเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งนักขายส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะทำได้อยู่แล้วแบบที่สามนะคะคือเล็กแล้วก็ไม่เจาะจงด้วยอะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้เพื่อเพิ่มยอดขายคำถามนี้เป็นคำถามที่เราไม่ได้เจาะจงว่าเราจะเพิ่มยอดขายเท่าไหร่และไม่ได้เจาะจงว่าเราจะต้องทำเป้าหมายเนี่ยให้สำเร็จภายในเวลาไหนค่ะแบบที่สามนะคะคือแบบที่ใหญ่แต่ไม่เจาะจงอะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้เพื่อเพิ่มยอดขายให้ได้สองเท่านะคะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่แต่ก็ไม่บอกว่าภายในเมื่อไหร่นะคะเพราะถ้าเราอยากจะเพิ่มยอดขายภายในหนึ่งปีกับภายในห้าปีนะคะเพื่อให้ได้ยอดขายเพิ่มสองเท่าจากตอนนี้ความ challenge เนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะแล้วก็แบบที่หนึ่งนะคะแบบที่ดีที่สุดก็คือแบบที่ใหญ่แล้วก็เจาะจงก็คืออะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้เพื่อเพิ่มยอดขายให้ได้สองเท่าภายในระยะเวลาหกเดือนนะคะสองเท่าคือเป้าหมายที่ใหญ่และหกเดือนคือเป้าหมายที่เจาะจง ทีนี้ ถ้าหลังจากที่เราได้คำถามที่ดีแล้วนะคะให้เปลี่ยนคำถามที่ดีนะคะเป็นคำถามสำคัญ ยังไงให้ตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ อะไรคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้เพื่อเพิ่มยอดขายเป็นสองเท่าภายในหกเดือนซึ่งเมื่อทำแล้วจะทำให้สิ่งอื่นๆกลายเป็นเรื่องง่ายหรือไม่จำเป็นต้องทำเลย คำถามเนี่ยมันบังคับให้เราเนี่ยหาสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยควรจะเริ่มที่อะไรนะคะเพื่อให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการส่วนต่อไปนะคะตั้งคำถามแล้วมาหาคำตอบค่ะ หาคำตอบที่ยิ่งใหญ่นะคะแกรี่เนี่ยบอกว่าประเภทของคำตอบเนี่ยมักจะมีอยู่สามประเภทประเภทแรกนะคะประเภทที่ทำได้คือสิ่งที่เราเนี่ยมักจะทำได้อยู่แล้วนะคะคือเรารู้วิธีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะเพื่อที่จะได้คำตอบประเภทนี้ประเภทที่สองนะคะต้องยืดออกหรือภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า stretch นะคะยืดออกคือสิ่งที่เราทำได้นะคะแต่ต้องอาศัยความพยายามเราอาจจะต้องขยายตัวเองนะคะให้ไปถึงขีดความสามารถที่เรามีอยู่ในตอนนี้อาจจะต้องทำวิจัยนะคะอาจจะต้องศึกษาสิ่งที่คนอื่นๆเคยทำคำตอบสองประเภทแรกนี้นะคะเป็นคำตอบที่คนทั่วๆไปเนี่ยมักจะหาแล้วก็จะหยุดอยู่แค่นี้นะคะแต่แกรี่บอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะหรือคนที่ต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาเนี่ยจะโฟกัสที่คำตอบประเภทที่สามค่ะคำตอบที่เป็นไปได้นะคะสิ่งที่เป็นไปได้เนี่ยเป็นคำตอบที่หายากที่สุดเพราะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะต้องออกจาก comfort zone ของเรานะคะเพื่อที่จะหาคำตอบ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการตั้งคำถามว่ามีใครเคยประสบความสำเร็จนะคะ หรือทำบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายกันหรือไม่นะคะ ซึ่งแกบอกว่าเกือบทุกครั้งนะคะคำตอบที่ได้เนี่ยคือมีค่ะ มีคนที่เคยทำมาก่อนแล้ว ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องพยายามหาคำตอบประเภทที่สาม ประเภทที่เป็นไปได้ แล้วเราจะใช้วิธีไหนในการหานะคะ แกบอกว่ามีอยู่สองขั้นตอนในการที่เราจะหาคำตอบที่ยิ่งใหญ่ค่ะ อันดับแรกคือการที่เราเรียนรู้และศึกษาจากประสบการณ์ของคนอื่น ว่าพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยังไง ซึ่งเราทำได้ผ่านการอ่านหนังสือนะคะ อ่านบทสัมภาษณ์ ค้นหาจากอินเทอร์เน็ต หรือการที่เราไปคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยโดยตรง อาจารย์ที่มหาลัยของแกรี่เนี่ยเคยพูดกับแกรี่ว่า แกรี่ แกรี่เป็นคนฉลาด แต่อย่าลืมว่ามีคนที่ใช้ชีวิตมาก่อนแกรี่ แกรี่ไม่ใช่คนแรกที่ฝันใหญ่ ดังนั้นเนี่ยแกรี่ควรจะฉลาดที่จะศึกษาสิ่งที่คนอื่นเนี่ยได้เรียนรู้มาก่อน แล้วสร้างสิ่งนั้นของคุณเนี่ยบนพื้นฐานของบทเรียนของคนอื่นนะคะ ข้อที่สองนะคะ หลังจากที่วิเคราะห์หลังจากที่ศึกษามาแล้ว จากตอนแรกที่เราอาจจะมีความรู้นิดหน่อย ตอนนี้เราพยายามศึกษาหาข้อมูลทุกอย่างที่คนที่เคยประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำมาแล้วเนี่ยเรามีฐานข้อมูลความรู้เนี่ยจากเดิมเนี่ยเยอะมากนะคะ จุดเริ่มต้นใหม่ของเราเนี่ยคือ step ที่สองนะที่เราต้องมองหาแนวทางของเรา เราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะนำความรู้หรือแนวคิดที่ได้เนี่ยไปปรับใช้อย่างไรนะคะ เราจะเดินตามเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนไหม เราเดินตามเขาไปเลียนแบบเขาเลย หรือนะคะเราคิดว่าเรามีไอเดียที่ดีกว่า เราคิดว่าเราทำได้ดีกว่านี้ เราก็อาจจะต้องเดินไปในเส้นทางที่ไม่มีใครเคยเดินมาก่อนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็น part ที่สองนะคะของหนังสือเล่มนี้ ซึ่งที่อยากสรุปว่าแกรี่เนี่ยคิดว่าสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้คือการมีนิสัยตั้งคำถาม ตั้งคำถามสำคัญว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันทำได้ ที่จะทำให้สิ่งอื่นเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่าย หรือไม่จำเป็นต้องทำเลย การใช้คำถามสำคัญนี้กับชีวิตประจำวันจนเป็นนิสัยเนี่ยจะเป็นพื้นฐานที่จะนำให้เราไปสู่ความสำเร็จนะคะ แล้วก็เมื่อเราตั้งคำถามที่ดีแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยหาคำตอบที่ดีด้วยการศึกษานะคะ หาแนวคิดจากคนที่มีประสบการณ์มาก่อนแล้วนะคะ เพื่อเพิ่ม leverage นะคะ หรือว่าเรียกว่าอะไรเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองนะคะ เพิ่มความสามารถหรือเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จี้จะฝากไว้เท่านี้ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์แล้วก็ถามเข้ามาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ